ในโลกที่หมุนเร็ว มีสถานที่แห่งหนึ่งที่เวลาเดินช้าลง ที่เสียงลมหายใจของธรรมชาติ กลายเป็นเสียงของหัวใจคุณ ที่นี่คือ ศูนย์อาบป่าภูผาเพ 621 จังหวัดหนองบัวลำภู สถานที่ที่ธรรมชาติไม่ใช่แค่ฉากหลัง แต่เป็นผู้เยียวยา การอาบป่าไม่ใช่แค่การเดินในป่า แต่คือการเปิดใจให้ธรรมชาติเข้าไปล้างความเหนื่อยล้า ที่ศูนย์ภูผาเพ 621 เราแนะนำให้คุณใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 หรือแม้แต่สัมผัสที่ 6 สัมผัสกับธรรมชาติอันงดงามรอบตัวคุณ ดื่มด่ำความสุข ปล่อยวางความทุกข์ เดินอย่างมีสติ หายใจลึกๆ รับกลิ่นไม้ใบหญ้า ไอดิน อากาศบริสุทธิ์ ฟังเสียงธรรมชาติแทนเสียงมือถือ สัมผัสพื้นดินแทนหน้าจอ เพียงไม่กี่ชั่วโมง คุณจะรู้สึกถึงความเครียดที่เบาลง สมาธิที่กลับมา ความสุขเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในเสียงใบไม้ไหว
เป็นครั้งแรกครับ ที่รู้สึกว่าได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง
รู้สึกเย็นสบาย ผ่อนคลาย ลืมเรื่องเครียดๆไปเลยค่ะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลย ว่าหนองบัวลำภูจะมีสถานที่แบบนี้
ภูผาเพ 621 ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่คือการกลับบ้านของหัวใจ กลับมาหาตัวเอง กลับมาหาความสงบที่คุณลืมไป มาอาบป่ากับเรา ที่ศูนย์อาบป่าภูผาเพ 621 จังหวัดหนองบัวลำภู ธรรมชาติรอคุณอยู่เสมอ แค่คุณกล้าเดินเข้ามา
ถ้ารู้สึกอ่อนล้า ท้อแท้ มาเติมพลังที่ศูนย์อาบป่าภูผาเพ 621 กับพวกเรานะคะ เฮ้